ถ่ายคลิปอยู่นะอันเนี้ย ถ่ายคลิปนะ ถ่ายคลิปนะ อ๋อถ่ายคลิปยังไง เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ครับ ฮ่า วันนี้เราจะมาออกทีวีกัน ชึบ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  กดก่อน ไป ว้าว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  เอ๊ะ หลุมลาวา ไปดีกว่าทุกคน ง่ายด่านแรกเนี่ย ไปไปไป ไปเลยทุกคน ปิ้วเฮ้ยหน้าไถพื้นอ้ายจะ เล็บอ้าย เกียมาจากไหนเนี่ย โอ้ยไม่มีเวลามาคุยกับแกแล้วอะ อะไรนี่ อ๋อ ไปต่อทุกคน นี่ เดินตกพื้นเด็ดขาด อย่าโดน ตกพื้นเด็ดขาดนะ ไป ไปอโจเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ แล้วก็เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย อันนี้ผมชอบกินเฟรนช์ฟราย ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคต่อไป ก็ได้ ไปทุกคนเบคอน แกก็ต้องไปนะ รีบวิ่งแล้ว โอเค ลืมท่าเต้น อันฮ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 ัน ไอ้แกมาจากไหน ฮะ ไม่ นี่ไอ้เพื่อน มา อามาอามา เอาหนู ว้า ช่วยด้วยทุกคนโอ้โห เต้นอยู่เต้นอยู่ว้าอีกแล้ว อีกแล้ว เรดดากอนเหรอ ไอผมมูฟเจ้าเบคอนมันไปนู่นแล้วว่ะทุกคน เอาไงดี <laughs> มา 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 ไป เบคอนมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ว้ายเบคอนไปนู่นแล้วเราเพิ่งอยู่นี่เองเหรอ ฮึฮึ ฮึฮึอายา อายา อายา เฮ้ยอายา นี่ ไป คือไปเดี๋ยว ฮึบฮะอือ จ้าไป อ้า ไม่เป็นไรเราตกไปก็ได้ปัง ไปกว่า เมื่อกี้เจอตอนกระโดดเอ้ยไม่เอาไม่เอาเครื่องบิน เราไม่เอาอะไรทุกอย่างนะ เฮ้ยทำไมเราปีนมาแบบนี้ได้เฮ้ย นี่มัน อะไรกัน เบคอนไปนู่นแล้วเหรอ เอามาจ้ะแกมาได้ไง ลงกระโดด ตายสิวะ ก็มาอยู่ตรงส่วนไหนของมันนะ ทำไมมีตาเนี่ย ไป ไป ผมไม่ได้ตั้งใจ จะอันนั้นนะ ไป อะจิ๊บอะจิ๊บ บุ้ม ตาย อะไรเนี่ย ทำไมเราตายบ่อยจังวะ โอ้อะไรเนี่ย อยู่ไหนอ๋อตรงนี้ใช่ไหม ได้ ได้อะชึบ เฮ้ยนาย เต้นเดเสีย จึ๊บ เย่ จึบเย่ เราจะตามเบคอนทันแล้วทุกคน แต่ว่าเหลืออีกอย่างที่จะตามเบคอน โอ้ดูเบคอนไปนู่นแล้วโอ้โห เบคอน แกจะทิ้งฉันไว้คนเดียวงั้นหรือ ไม่ได้ ฉันจะตามแกให้ทัน มา ฉันจะตามแกให้ทัน ฮึบฮึบฮึบ ไป ชึบเฮ้ย เราไปเกิดตรงซ่า กินมองเตะ มองเตะมองโถส้วม ดูสิทุกคน มันเป็นโถส้วมนะ ฮึบ อันนี้ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ดูนะว่ามันเป็นอะไรเป็นชักโครกหรือไม่ ฮึบ สมองเล่นดีนะ อันนี้ก็สมองเล่นดี เป็นไง หลุยก็เดินผ่านอย่างเฉียวชาญ ต้องไว้ความในใจ ให้แต่เราสองคน ไม่เคยจะทิ้งกันไปไหน ฮึบโอเค ชึบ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  อ้าว อย่างเงี้ยแหละที่เราแบบ easy easy three นี่เขาจะเขียนด้วยนะ เตะเราอยู่สัตว์ พุสเตะอยู่พอดีเฮ้ย แบบร่างกายมันจะขยายอะ ให้แบบมันมั่วกันอะ ที่เพิ่น แบบอย่างเงี้ยผมพาเลยนะ อ่ะตั้งสติก่อน ดี เอ้ย แล้วผมจะเดินไม่กดกระโดดทำไมวะ โถ่เอ้ย เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยว ปะ ฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบโอเค yes โอเคโอเค โอเคเลย ฮึบ ลาวาทำไมแต่ มันเส้นตรงได้อย่างนี้ บ๊ายบาย โอ้ยตกใจ ไม่เอากว่าไปแล้ว เอ้ยฮะเกือบไม่ทันแล้ว ฮึบ ฮึบ เงิน ขอหมดเลยได้ไหมอะ ฉันจะจัดการแก ว้า ฮึบมาฮึบมาฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ยังได้เหรอ เนี่ยเมื่อกี้แบบตึ๊ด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 เกือบจะล่วงแต่ ว่า แบบกิ้งมาตรงพิซซ่าอันที่เราเหยียบอยู่อะ ก็เลยแบบผ่านไปได้ชิวๆว่า เราจะไปยังไงกระจกใส่เหรอ ว้าย โอ้ย ช่วยด้วยโอ้ย เป็นจับจูคืออะไร ว้าย เอ้ย เนี่ย เฮ้ยคนเปลี่ยนไปว่ะคนเปลี่ยนไป ฮึบจ้ะฮึบจ้ะ ไม่เคยเห็นเลยคนกินละบอกเฮ้ย พลังสุดอะ เมื่อกี้จะบอกว่าพลังสุดอำนาจเลย ตายเสียแล้ว เมื่อกี้ผมโดนลาวาได้อะครับ เฮ้ย จริงดิ ผมไม่เคยเลยนะ ผมไม่เคยเหยียบลาวาใน Roblox ฮึบ เนี่ย โอเค โอเค โอเคกระโดดเลยข้ามเลเซอร์ หา checkpoint ทำอะไรปีนเหรอปีนขึ้นไปอ่ะเออใช่ ใกล้จะถึงความฝันที่เป็นจริงแล้ว จริงหรือเปล่าวะ น่าจะใช่ เฮ้ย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  ไป เอาไปชั่วเอาอะ มันรู้สึก ฉันรู้สึกว่ามันรอฉันเป็นชั่วโมงที่ฉันจะกระโดดมาได้ มันชอบรอฉันสินะ มัน สี่ฉัน เริ่มไม่รอแล้วเริ่มไม่รอแล้ว ขึ้นไหม ตามนี้เนี่ยไป ยากตรงนี้แหละครับ หืม
นั่งเล่นกับพัดลมกันอู้ไม่ไงอู้บอกเปิดพัดลมนะ ไม่ร้อนไง
ไปเอาไปไม่เอาเดี๋ยว ทำไมชอบอันนั้นวะ ชึบมาชึบมา ขอไปสักหน่อย อะไรเนี่ย น้ำตาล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 โอเค โดดลงมาก็ ไปไปไปเอาชื่อเอาชื่อ เอาชื่อเอา เอ้ยชื่อไอ้ชื่อ ฮ่าฮ่าแกโดนแล้วสินะไอ้เจ้าเป็นคนโง่ ที่แกไม่เคยรอฉันฉันก็ไม่เคยรอแก ดอกด้วย อะไรเนี่ยน้ำเชื่อมเหรอ โถ่ไอ้ มันน่ากินตรงไหน ไป ว้าวเสียไป มีจับเวลาด้วยไอ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว เอาเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้เพลดู teleport สิ ไปที่ตรงนี้ เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้ว speed อะ วูน เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน โอ้โห เราเล่นมาไกลมากเลย โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมเรา เลยนะ โอเคบ๊ายบาย ขอลากันเพียงเท่านี้ ฮ่าฮ่า
เข้าสู่พัดลมกันอู้ก็ไปดิ
ไม่